สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอ็นจอยค่ะแม่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้างาน EP นะคะ แม่จ๋า285 ค่ะแม่ผ้าไหมอิตาลีอกใหญ่ไซส์ใหญ่งาน oversize กันไปเลย แล้วก็ความยาว 28 นิ้ว รุ่นนี้แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกเลยค่ะคุณแม่จ๋าเนื้อผ้าใส่สบายสุดๆกันไปเลยสำหรับงาน EP 285 ราคาตัวละ 209 บาทเท่านั้นเลยแม่ คุณแม่อยากได้สีไหน คุณแม่อยากได้สีอะไรแล้ววันนี้น้องแก้วมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด 2 ลวดลายผ้าด้วยกันนะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะอ่ะลวดลายผ้าแรกดีกว่านะคะ แม่จ๋าจะมีอยู่ 2 สีนะคะ แม่แจ้งกับน้องแอดมินตัวนี้สีชมพู แล้วก็ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้สีครีม ลวดลายผ้าแรกจะเป็นลาย dot ค่ะแม่นะคะ ดีไซน์เหมือนกันเลยต่างกันที่ลายผ้า น้องแก้วก็เลยหยิบจับมาให้กับแม่ๆนะคะ ได้เลือกเผื่อแม่ๆชอบลายนี้ด้วย ชอบลายนี้ด้วยก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย มีสีชมพูนะคะ แม่จ๋าแล้วก็สีครีมค่ะ สนใจรับ 2 ตัวนี้แจ้งชมพูกับครีมได้เลยค่ะแม่ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าลายผ้าที่น้องแก้วใส่ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว 4 สีนะคะ ตัวนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ คุณแม่จ๋าลายผ้าถ้าน้องถามน้องแก้วอ่ะน้องแก้วบอกว่า คิดว่ามันแปลกดีนะคะ แม่จ๋ามันเป็นแบบเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ในตัวนะคะ แม่จ๋ามีความแบบ ศิลปะ เหมือนรากไม้เหมือนต้นไม้นะคะ แม่จ๋าแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ไม่ใช่นะคะ แม่จ๋าเอาง่ายๆ คือสวยเลยนะคะ ตัวนี้สีโอรสค่ะ คุณแม่จ๋าจะเป็นลวดลายผ้าทอทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันไปเลย สีโอรสค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีดำสีดำก็เก๋นะคะ แม่จ๋าสีดำก็เก๋เช่นกันแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอก ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้สีเขียว เขียวจะออกเป็นโทนเขียวทะเลค่ะแม่ สวยๆ เก๋ๆ น่ารักน่ารักนะคะ แม่จ๋าสำหรับงาน EP 285 แล้วก็ตามด้วยตัวที่น้องแก้วใส่คือสีแดงค่ะ ลายผ้าที่น้องแก้วใส่จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว 4 สี ก็จะมีสีโอรส จะมีสีดำนะคะ แม่จ๋าต่อด้วยสีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดงที่น้องแก้วใส่ คุณแม่อยากได้สีไหนสีอะไรก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่จ๋าอย่าพลาดแม้แต่สีเดียวค่ะ สาวอวบสาว oversize นะคะ แม่จ๋าอย่าพลาดเลยสำหรับงานรุ่นนี้ EP 285 ที่น้องแก้วรีวิวค่ะแม่ เบอร์โทรศัพท์ Line แอดคุณแม่สะดวกทางไหนคุณแม่สั่งซื้อทางนั้นได้เลย ไม่ว่าจะทางโทรไม่ว่าจะทาง Line แอดนะคะ แม่จ๋าได้หมดเลยนะคะ 2 ลวดลายผ้า แล้วมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัว 6 สีด้วยกันนะคะ แม่จ๋าชมพู สีน้ำตาลนะคะ แม่จ๋าสีเขียว สีดำสีโอรส แล้วก็สีแดงนะคะ คือตัวที่น้องแก้วใส่เลยค่ะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ต้องห่วงเลยว่า ดูแล้วอ่ะแม่ชอบนะ แต่แม่โอนเงินไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ แม่จ๋าเก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะคะ แม่จ๋าขอแค่อย่างเดียวค่ะ คุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินนะคะ แม่จ๋าสำหรับงาน EP 285 ค่ะแม่นะคะ แล้วก็ร้านเรา ก็มีไลฟ์สดในทุกๆวันนะคะ แม่จ๋าใครสะดวกแบบวันว่างๆเนาะเช้ากลางวันแล้วก็เย็นสะดวกทางไหนเข้ามาดูไลฟ์สดได้เลย กดเข้าไปในช่องทาง YouTube นะคะ แม่จ๋าแล้วก็พิมพ์คำว่าช่องแม่บี Enjoy เท่านั้นแหละค่ะ คุณแม่จะเจอกับน้องแก้วนะคะ แล้วก็แม่บีค่ะ ทางช่องทางไลฟ์สดนะคะ กดติดตามกดถูกใจนะคะ เท่านี้ก็เหมือนกันนะคะ แม่จ๋าแล้วก็มันจะไปเด้งกับแม่ๆค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องแก้วหรือว่าแม่บีไลฟ์สดแบบนี้นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นหน้าฟีดของคุณแม่ก่อนเลยนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับนะคะ งาน EP 285 งานผ้าไหมอิตาลีอก 50 นิ้ว แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ